เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลใฝ่บารมีเนาะ แสวงหาคุณงามความดีให้สู่จิตใจ เพราะการฟังธรรมะมันก็อย่าเบื่อหน่าย เพราะว่าการเรายังมีกิเลส มีตัณหา มีมานะทิฏฐิ พยายามแสวงหาโมกขธรรม ธรรมะสอนตัวเอง สอนจิตสอนใจไปเรื่อย มันก็ทำให้เรามี พหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก ได้ยินได้ฟังมากเราก็จะได้มี สติมีสมาธิมีปัญญาสั่งสอนตัวเองได้ สั่งสอนผู้อื่นได้ ถ้าเราไม่มี ไม่ขวนขวายแล้วมันก็ไม่ได้ เราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ถ้าเราใช้เป็นโทษก็โทษมหันต์ ถ้าใช้เป็นคุณก็คุณอนันต์ เพื่อจะได้เราได้มีศรัทธากล้า สมาธิกล้า ปัญญากล้า การทำทุกอย่างมันก็มีทั้งทุนทั้งโทษอะ ทุก อย่างทุก วงการ ทางพระทางสงฆ์ทางกษัตริย์มันก็มีวงการดีมั่งไม่ดีมั่งก็ธรรมดา เป็นปกติธรรมดานะ มี ดีเราได้เลือกในสิ่งที่ดี เลือกในสิ่งที่เป็น กุศลเป็นบุญเป็นบารมีนะ เป็นเพิ่มศรัทธาในที่เพิ่มศรัทธาเราได้ สั่งเพิ่มวิริยะ สติสมาธิปัญญา ถ้าเรามี ปัญญาแล้วก็ไม่งมงาย ถ้าเรา ถ้าเรามีปัญญาอย่างเดียวก็ มัน มันมีไม่มีสติมันก็งมงาย ไม่มี ขาดศรัทธา ไม่มีศรัทธา มันมีแต่ปัญญาอย่างเดียว มันก็งมงาย งมงายไปสิ่งต่างๆ ไปความเชื่อในนอกพุทธศาสนา เชื่อในสิ่งต่างๆ เชื่อในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ต่างๆ มันก็ มันก็งมงาย งมงายในสิ่งที่นั้น บางทีถ้ามี มีปัญญา ขาด ศรัทธา มันก็เป็นความหลง ความหลงเป็นปกติ ถ้ามีความหลงมันก็หลงไปต่างๆ หลงเพลิดเพลินไปในโมหะในความหลง แต่ถ้าเราหลงไปมากก็ทุกข์มาก หลงมันน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่หลงไม่ทุกข์เหมือนพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้า ท่านไม่หลง ท่านมีศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา ตัวนี้มันจะขาดอะไร พละคือพลังอินทรีย์ความเป็นใหญ่ ดังนั้นพยายามสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น วิริยะสติสมาธิมันจะขาดอะไรเนี่ยเบื่อไม่ได้ แต่มีสติมากเท่าไหร่ยิ่งดี สติเนี่ยตัว ตัวเป็นเบรก เป็นตัวเบรกห้ามล้อ เบรกห้ามทุกอย่างในการกระทำ มีมากยิ่งดี มีสติ สติมีมากยิ่งดี ถ้าสมาธิมีมากมันก็ไม่มีปัญญา มันก็ หลง ก็งมงาย มันก็เจาะไหนก็มีสมาธิไม่มีปัญญา มันก็ จิตใจมันก็สงบอย่างเดียวไม่มีปัญญา แต่ถ้าเรามีวิริยะอย่างเดียว เราไม่มีความ ไม่มีปัญญาไม่มีสมาธิเป็นหล่อเลี้ยงมันก็ ฟุ้งซ่านหรือว่าเป็นผู้ที่ยังหลงอยู่ ยังหลงหาทางออกไม่ได้ การประพฤติปฏิบัติทุกอย่างเพื่อจะทำให้เรา มีความตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง การปฏิบัติเพื่อจะดับกิเลส พันห้าตัณหาร้อยแปด ที่เรามีอยู่ในจิตใน ในใจในรูปธรรม เพราะรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมคือร่างกายเรา พอคนที่ตายก็ตายไปคนที่อยู่ก็ต้องสู้กันไปทุกในทุกในสังขาร ในโรคภัยที่มันจะอุบัติเกิดขึ้นในเหมือนมรสุมของชีวิต มรสุมของ โรคภัยที่จะต้องเราต้องผ่านต้องเจอทุกคนทุกขเวทนาความเจ็บความตาย เนี่ยเรากันมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็มาเสริมสติเสริมสมาธิเสริมปัญญาให้เรามี ความเพียรเรื่อยเพียร รู้เพียรละเพียรปล่อยเพียรวาง ถ้ามีไม่รู้เพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางมันก็ยึดมั่น ยึดมั่นในรูปธรรมนามธรรมมันก็เกิดมาติดในราคะมากมันก็ลำบาก โทสะไม่มีศีลมันก็ลำบาก โมหะไม่มีการเจริญสมาธิภาวนาไม่มีกรรมฐาน ศีลธรรมกรรมฐานมันก็ไม่ได้ ก็ทำให้เราหลง หลงไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานมันไม่ไม่เป็นระเบียบ แม้แต่ การทั้งหลายพุทธเจ้าท่านเปรียบไว้เหมือน เหมือนชิ้นเนื้อที่กาตัวหนึ่งจะจิกจะกินแต่ไม่ทันได้กินก็ตากาตัวอื่นก็มาตีมา ทำร้ายทำลายต้องต้องปล่อย นะกามทั้งหลายก็เหมือนชิ้นเนื้อ กามทั้งหลายก็เหมือนหมาแคะกระดูกเนี่ย มันมันอร่อยเพราะน้ำลายเจ้าของไม่ได้ไม่ได้อิ่มท้องอะไรนักหนา กามทั้งหลายก็เหมือนหลุมฐานเพลิง ที่มันเผาผลาญ ให้เราตกในหลุมหลุมที่มันลึกมันร้อนรนมันทุกข์ทรมาน กามทั้งหลาย กามทั้งหลายอย่างสุดท้ายก็เปรียบเหมือนคนที่ วิ่งไป ทวนลมไปถือคบเพลิงไฟไฟไปข้างหน้ายิ่งมีไฟมากเท่าไหร่คาราคะมีมากเท่าไหร่มันก็เผาผลาญบุคคลวิ่งทวนกระแสลม วิ่งวิ่งไปยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งไหม้หน้าตาไหม้ร่างกายเจ้าของ กามทั้งหลายพุทธเจ้านัตถิตัณหา สมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี นัตถิปัญญาสมาลภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ถ้าแสงสว่างแห่งปัญญามีมากเท่าไหร่สามารถดับราคะโทสะโมหะ ได้ปัญญานี้สำคัญอย่างที่เรามาฟังเทศน์ฟังธรรมหรือว่ามาเสริมศรัทธาเพื่อให้เกิดปัญญา เราจะได้มีปฏิภาณปฏิภาณความเฉลียวฉลาดในการเรียนรู้ในการแยกกายแยกจิตรูปเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณทุกวันนี้พูดถึงเรายังแยกไม่ได้ ยังแยกไม่ได้ แยกเป็นขันธ์ห้า ขันธ์หนึ่ง ขันธ์สี่ ขันธ์ ต่างๆ ขันธ์สาม ขันธ์สอง ตามนั้น เราจะแยกไม่ได้ แต่ขันธ์คือการปรุงแต่งสังขารขันธ์ รูปเวทนาสัญญา แล้วก็เข้าไปสู่สังขาร แล้ววิญญาณตัวกระทบ วิญญาณ คือกระทบกระทั่งเรารู้ว่าวิญญาณมียังไง วิญญาณ ใน พูดผีปีศาจมันก็มี แต่ว่าวิญญาณในที่นี้คือว่าการต่อตายการรับรู้ว่า บางทีจิตเราก็ปรุงไปต่างๆ วิญญาณ วิญญาณกลัวอย่างนั้น กลัวความมืด กลัวผี กลัววิญญาณ กลัวสิ่งต่างๆ กลัวในสิ่งภายนอก แต่วิญญาณในที่นี้คือว่าการกระทบสัมผัสเราเรารู้ได้ว่ารสชาติเป็นยังไง อย่างที่เรา ทานอะไรเนี่ย เราจะรู้รสชาติก่อน ถึงมันทานอร่อย มันจะมีวิญญาณไปเสพสัมผัส อารมณ์นั้นๆ อย่างยิ่งนะ การ สัมผัสวิญญาณอย่างนี้ วิญญาณคือการต่อตาย การกระทบ ทางจิต ทางกาย รูปกับนามเนี่ยกระทบกันมันเลยเป็น ทำให้เราเกิดสุขมั่ง ทุกข์มั่ง เฉยๆมั่ง เนี่ย วิญญาณ วิญญาณในขันธ์ห้า แต่วิญญาณของจิตวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดนะหาที่สุด หาประมาณไม่ได้ สามสิบเอ็ดภูมิ สามสิบเอ็ดภพ สามสิบเอ็ดภูมิ กามภพ รูปภพ อรูปภพเนี่ย ภพทั้งสาม ภูมิทั้งสี่ กำเนิดทั้งสี่ กำเนิดในครรภ์ เกิดในไข่ เกิดในเก้าไข่ เกิดเถิดผุดขึ้นลอยขึ้น กำเนิดทั้งสี่ มีธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟ สี่ มีอากาศธาตุการขับเคลื่อน ถ้าเราไม่มีการขับเคลื่อนนอนจมแช่มันก็เกิดโรคเกิดภัยหรือว่าร่างกายมันก็ไม่ ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง แต่ถ้าเราลองขับเคลื่อนการเผาผลาญพลังงาน หมุนเวียนอยู่เรื่อย ทานข้าวทางเดียวก็ออกทางเก้าทาง เนี่ยออกทวาร เบาทวารหนักมั่งออกทางขุมขนทุกอย่าง บางทีออกออกมากกว่านั้น ทางเหงื่อทางไข้ทุกอย่างขุมขน พุทธเจ้าท่านตรัสไว้บอกว่า ความทุกข์ มันมีทุกอนูทุกขุมขนในร่างกายของเรา มีความทุกข์ตลอด ไม่มีอันไหนมีความสุขเลย พุทธเจ้าถึงท่านจึงตรัสบอกไว้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ ทุกข์เรากำหนดรู้ สมุทัยเนี่ยควรละ นิโรธทำให้แจ้ง นิพพานทำให้แจ้งให้สว่าง ตัวปัญญานั่นเอง สว่าง มรรคควรเจริญทำให้มันเห็นจิต เห็นจิตการเต็นยึดติดเนี่ย ถ้าเรายึดติดมาก ก็มันก็ทำให้ แสวงหามากยึดติดมากทุกข์มาก แสวงหาในโลกมากก็ทุกข์มาก แสวงพอควร พอได้อยู่ไปวันๆ เพื่อไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่เพื่อดำรงธาตุขันธ์อยู่ให้ไม่มีทุกขเวทนามาก เวลาถึงจุดนั้นเราต้องช่วยตัวเอง ทั้งช่วยตัวเองช่วยให้เพิ่มศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาที่พุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ ได้ได้บอกไว้ เพราะถ้าเราไม่เรียนรู้พวกนี้มันก็ทำให้ เราไม่มีสมาธิกล้า ศีลกล้าสมาธิกล้าปัญญากล้ามันก็ ไม่เข้าถึง ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา หรือว่าศีลสิกขา จิตตสิกขา ปัญญาสิกขาเนี่ย ปัญญาสิกขาเนี่ยเรากราบทุกวัน เราไม่ใช่กราบเพื่อเล่นๆ กราบมอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มอบกายถวายชีวิตพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณวังวันทามิ มันครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ ให้สติได้สมาธิให้ปัญญาให้ศีลสมาธิปัญญาแก่เราเนี่ยเรากราบทุกวัน กราบ ครัวกราบบัณฑิตในตัวเองนั่นเอง กราบบัณฑิตความฉลาดความเฉลียวฉลาดในการเรียนรู้ คบคน ผ่านผ่านไปหาผิดคบบัณฑิตหามรรคหาผลบัณฑิตในตัวเองคือว่าเรามีศีลเป็นตัวเอง ก็เป็นครูบาอาจารย์ได้ไม่ต้องรอให้คนอื่นเป็นครูบาอาจารย์เราต้องหาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในจิตใจ คบบัณฑิต หามรรคหาผลคบคนพาลไปหาผิด ฉะนั้นเราพยายามแสวงหาคุณงามความดีแสวงหาบัณฑิตในตัวเอง แสวงหาคุณงามความดีเพราะการทำทุกอย่างมันก็ไม่ออกจาก ศีลสมาธิปัญญาไปได้ เนี่ยกราบครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณวันทามิ ข้อที่ ห้าคือกราบมารดาบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเรา ถึงให้ท่านไม่ให้ ความรู้ให้พระธรรมคำสั่งสอนก็ตามแต่ท่านก็ให้ร่างกายชีวิตจิตวิญญาณของเรามาร่างกายของเรามา ถึงท่านจะไม่มีบุญอะไรมากมายอะไรแต่เราก็ต้องอุทิศบุญให้แผ่เมตตาร่างกายที่ท่านให้นี้ น้อมทำคุณ คุณงามความดีทำประโยชน์ ทำบุญกุศลแผ่ให้หรือว่าสวดมนต์แผ่ให้ นึกถึงหน้าถึงตาถึงสิ่งที่ ท่านได้สอนสั่งสอนให้เราเนี่ยมารดาบิดา คุณังวันทามิ กราบมารดาบิดาเรียกว่าเราเป็นคนกตัญญู กตัญญูต่อบิดามารดาบุคคลที่หายากๆคนกตัญญูกตเวทีบุคคลที่ เป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การกราบไหว้อย่างเราถ้าเราควรค่าแต่ควรกราบไหว้บุคคลหายากสองอย่าง ก็กตัญญูกตเวที ข้อที่สามคือว่าไตรสิกขาคุณังวันทามิไตรแปลว่าสาม ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขานั่นเอง หรือว่า ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ศีลสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่เห็นจิตนะ เราก็ไม่เห็นจิตตัวเองไม่เห็นสิ่งที่การต่อตายไม่เห็นการเวียนว่ายตายเกิดไม่เห็นนามธรรม ไม่มีสมาธิมันก็ไม่เห็นนามธรรมเราจะให้สมาธิอย่างเดียวสงบระงับอย่างเดียวมีความสุขอย่างเดียว มันก็ไม่ได้มีสมาธิ ขาดวิริยะความเพียรต่อเนื่องแล้วไม่มีปัญญามันก็ขี้เกียจขี้คร้านมีสมาธิอย่างเดียวไม่มีปัญญาไม่มีวิริยะความเพียรต่อเนื่องมันก็ขี้เกียจขี้คร้านเมื่อติดสมาธิติดความสุขเหมือน พรหมที่ติดความสุขในติดในสิ่งต่างๆมันเลยให้ทำให้ลำบากติดใน อรูปภพรูปภพติดในความสุขความเพลิดเพลินไม่มีปัญญา ตัวปัญญานี่สามารถให้สว่างทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราต้องมี มีสมาธิ สมาธิตัวปัญญาสมาธิพยายามสร้างสมาธิให้มันมีมากๆหรือว่าสร้างปัญญาให้มันไปคู่กัน ทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญา สติมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีสมาธิมีเป็นหล่อเลี้ยงไว้ ปัญญาคือความรอบรู้ความสว่าง เหมือนพระจันทร์ท่านจะสว่างไปพระจันทร์เต็มดวง แต่ด้วยมรสุมด้วยเมฆหมอกมาบดบังไม่ก็ไม่สามารถเห็นแสงสว่างของพระจันทร์ได้ เพราะเมฆหมอกมาบดบังไว้ ความจริงพระจันทร์ก็ไม่ได้ มีแสงสว่างในตัว แต่อาศัยพระอาทิตย์ที่สอดสาดส่องไปให้พระจันทร์ มีแสง ไม่ใช่ พระจันทร์มีแสงในตัวเองแต่อาศัยพระอาทิตย์พระอาทิตย์คือว่าพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เหมือนเราเนี่ย เราเนี่ยไม่ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างร่างกาย ถ้าเราไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญามันก็ไม่ มันก็แค่นั้นก็ไม่มีแสงสว่างในตัว ถ้าเรามีแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์หรือว่าพระธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าให้สว่างทางโลกนี้โลกหน้า เราก็จะ เกิดชาติไหนก็เป็นผู้ที่สว่างไสวตลอด เพื่อจะสร้างบารมีให้หมดจาก ราคะโทสะโมหะกิเลสตัณหาพันห้า นี่แหละ เราต้องกราบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มารดาบิดาพระไตรสิกขาไตรแปลว่าสาม ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา กับศีลสมาธิปัญญาที่อยู่ในตัว แต่การสมาทานศีลกับพระนี่ก็มันก็ได้อยู่แต่สู้การเราสมาทานศีลเองไม่ได้เอาตนเป็นพยาน ในการทำคุณงามความดี เอาตนเป็นพยานหรือว่าเอาตนนี่เป็นที่ตั้งเลย รักษาศีลห้าก็เหมือนรักษาหัวหนึ่งแขนสองเท้าสองนี่ศีลห้าให้มีครบ ถ้ามันมีขาดแล้วก็สมาทานใหม่ ไม่ต้องมาขอจากพระก็ได้เราสมาทานปาณาทินนา อพรหมจริยามุสาสุรานี่นะ ศีลห้า ศีลห้าของพระก็มีศีลห้าอพรหมจริยาเป็นหลักเลย แล้วก็แตกแยกไปเป็นศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลสามร้อยสิบเอ็ดของภิกษุณี ศีลมีมากเท่าไหร่มันก็อยู่รวมอยู่จิตนะ เหมือนสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลก็มีพระหนึ่งว่าศีลมันมีมากมาย มีมากมาย มีหาด มากมาย พุทธเจ้าขอรักษาศีล แค่ข้อเดียวได้ไหม นี่ศีลข้อเดียว พุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่ารักษาจิตเจ้าของ รักษาจิตเจ้าของข้อเดียว รักษาจิตเจ้าของไม่ให้ไปในความรักความโลภความโกรธความหลง รักษาจิตให้มันอยู่ในศีลในธรรมในกรรมฐาน รักษาจิตตัวเอง รักษาจิตเนี่ยรักษายากนะ แต่เราก็ต้องทำ ต้องรักษา มันอยู่ที่จิตหนึ่งเดียวคือว่าจิต หนึ่งเดียวคือพุทธมนต์ มนต์ของพุทธเจ้าในพระธรรมที่ท่านท่านตรัสรู้ได้เห็นได้จัด แจ่มแจ้งมาเผยแพร่ให้เราทั้งหลาย ถ้าไม่มีใครไปประพฤติปฏิบัติ ไม่มีใครมาเอาพระธรรมคำสั่งสอนมาเผยแพร่ มันก็จะหมดไปแล้ว มันเป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีศาสนบุคคล ศาสนวัตถุ ศาสนวิธี ศาสนธรรม ศาสนาสี่อย่าง ถึงบุคคลจะดี มั่งไม่ดีมั่งก็แล้วแต่ แต่พระที่ดีก็ยังมี พระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ผู้ที่สอนธรรม พูดธรรมนี่มีเยอะ มหาลัยมี เป็นหลาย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 องค์ หลายแสนองค์ หลายหมื่นองค์ แต่ผู้ที่เข้าถึงธรรมนะมีมากขนาดไหน มันมีน้อย ผู้ที่ถึงธรรม พูดธรรม เรียนธรรม ประพฤติธรรม และเข้าถึงธรรมเนี่ย เข้าถึงธรรมในสิ่งที่น้อย น้อยมาก แต่เราก็ ต้องพยายาม ต้องบำเพ็ญแต่ละคน ไม่ว่าใครนะ ไม่ว่าพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ภิกษุณี ก็ต้องปฏิบัติเพื่อเข้าหาธรรมะ เพื่อละทิฏฐิมานะ ทิฏฐิความเห็นมานะ คือความถือไว้มานะเก้า ทิฏฐิมานะ ถ้าเราถือทิฏฐิความเห็นอย่างเดียว ทิฏฐิพระมนะกษัตริย์ มันก็ทำลำบาก เราต้องลดทิฏฐิมานะเพื่อจะเข้าถึงพระธรรมคำสอนพุทธเจ้า แม้แต่มีพัดยศมีอะไรก็ตาม ต้องเอาถือตามคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ถือพันเตเถระ ถือเคารพตามพันเตเถระพุทธเจ้าว่า พระธรรมพระวินัยจะเป็นศาสดาของพระพุทธเจ้าที่ท่านนิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ท่านนิพพานท่านฝากพระธรรมพระวินัยไว้ เป็นศาสดาแทนตัวพระพุทธเจ้า พระธรรมพระวินัย เหมือนเรามีตาสองข้าง ถ้าเรามีตาสองข้างก็มองอะไรชัด ถ้าข้างเดียวก็ไม่ชัด แม้แต่มีตาสองข้างบางทีก็ต้องใส่แว่นใส่อะไร มองก็ไม่ค่อยชัดละ มันก็ตามนั้น บางทีมันก็ อายุมากก็ตาเริ่มไปสอดเข็มไม่ได้นะ ต้องอาศัยแว่น อาศัย กระจก อาศัย สิ่งภายนอกมาทำให้เราเห็นเหมือนตัวสมาธินะ ตัวสมาธิถ้าเรามีมากเท่าไหร่เรามีความ ความ นิ่งเท่าไหร่หรือว่ามีเหมือน ถ้ามีความนิ่งความเราจะเห็น เรารักโลภโกรธหลงมียังไงเรามีสติไหมมีสมาธิไหมมีปัญญาไหม นี่นะสำคัญ การกระทำทุกอย่างไม่ท่าว่าทางกาย ทางวาจาทางใจ เพื่อให้เราเจริญสติ สมาธิปัญญาเจริญพละห้าอินทรีย์ห้านั่นเอง เพื่อเจริญมรรคมีองค์แปด ตัวปัญญานำหน้าศีลอยู่กลางสมาธิอยู่ท้าย ศีลสมาธิปัญญามันจะขาดอะไรหนึ่งไปไม่ได้ มันต้องไปพร้อมกันหรือว่าไปควบคู่ท้ายที่สุดมันก็ ทิ้งไว้ โลกนี้มันก็เป็นของที่มันมืดเนี่ยมันบอดอยู่ เป็นของที่ทิ้งไว้ในโลกสังขารร่างกาย แต่ที่ที่เราจะ เอาไปได้อริยทรัพย์เจ็ดประการนั่นเองที่เราจะติดตัวเราไปได้ อริยทรัพย์เจ็ดประการ ถ้าขาดอริยทรัพย์ไปแล้วมันขาดพละห้าอินทรีย์ห้าไปแล้วไม่ได้ พละห้าอินทรีย์ห้ามันขาดตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้ การทำความเพียรทุกอย่าง การสร้างบุญบารมีทุกอย่างมันขาดบารมีสิบไปไม่ได้นะ ถึงพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิสาวกภูมิก็เหมือนกันนะขาดบารมีสิบไปไม่ได้ บารมีสิบเป็นพื้นฐานแห่งการสร้างคุณงามความดีในการให้ทานเป็นพื้นฐานเบื้องต้นการรักษาศีลการถือ เนกขัมมะ คือการออกบวชอพรหมจริยานั่นเอง แล้วก็มีปัญญามีวิริยะ มีสติ มีสมาธิมีปัญญา มี มีขันติมีสัจจะมีฐานมีเมตตาอุเบกขาบารมีสิบเนี่ย จะขาดอันใดหนึ่งไปไม่ได้ ขันติความอดทนเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวดันติผู้ พุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง ถ้าเราไม่ทำจิตให้เป็นยิ่งหรือว่าทำ จิตให้ยิ่งมีขันติความอดทนยิ่งยิ่งมันก็เข้าถึง สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาไม่ได้ สี่ข้อสุดท้ายในการ ที่จะเข้าถึงอุเบกขามันต้องมีสัจจะอธิษฐานและมีเมตตา อุเบกขา อุเบกขาคือการปล่อยวางปล่อยวางโลกสังขารร่างกายเอาแต่บุญกุศลบุมี บุมีสิบไปบุมียี่สิบไปบุมีสามสิบไป นี่นะสัจจะความจริงแล้วก็อธิษฐานว่าเพื่อเราจะมาสวดมนต์เพื่อจะเราจะทำให้ จิตใจเราเบาจากราคะจากโทสะโมหะนั่นเองทำบุญทุกอย่าง ไม่ว่าทางกายทางวาจาทางใจ เพื่อเราจะดับความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะนั่นเอง พระนี่ก็ให้ทานมาหมดก็ไม่ต้องให้ทาน แต่เราก็ต้องให้ทานบ้างบางครั้งบางคราวพระก็ต้องให้ทาน ให้ทานให้ธรรมะเป็นทาน ให้สติสมาธิเป็นการให้ญาติโยมเขาได้ แต่ใครก็ไม่อยากอยู่ยืนอยู่จุดนี้แต่มันเป็นหน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่ของธรรมะ ญาติโยมก็เป็นมีหน้าที่ดูแลพระหรือว่าให้ข้าวปลาอาหารแก่พระได้อุปถากอุปถัมภ์ดูแลวัดวาศาสนามันก็เป็นบุญกุศลทำเมื่อไหร่ก็สบายใจ ได้บุญได้กุศลได้บารมีไป เราทำบุญเพื่อไม่ใช่เพื่อการยึดเอาเพื่อการ ปล่อยการวางไม่ใช่เพื่อจะยึดเอาแต่ถ้าคนยึดเอาหรือว่าทำบุญให้สิบบาทยี่สิบบาทถือเป็นวัดกูของกู ตายไปแล้วก็ เป็นนกจอกนกอะไรมาอยู่ในวัดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกมั่ง มาอยู่ในวัดในวาในศาสนา เป็นภาระให้พระเณรต้องปัดกวาดเช็ดถู พวกนี้ทำเพื่อยึดเอาเพื่อจะเอาไม่ได้ทำเพื่อปล่อยเพื่อวาง เอาเพื่อเพื่อจะเอาวัดเอาวาเอาวัตถุเอาสิ่งของพวกนี้มันก็ไปอะไรไม่ได้มันก็ติด ติดในความโลภความโกรธความหลง ติดในราคะโทสะมหาโมหะก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมีความหลงเป็นปกติ ถ้าเป็นเปรตก็มีความหิวเป็นปกติ ถ้าเป็น อสุรกายมีความกลัวเป็นปกติถ้าสัตว์นรกก็มีความทุกข์เป็นปกตินะความทุกข์ ทุกข์ในสังขารร่างกายเราก็ต้องมีทุกข์ในสังขารแต่ทุกข์ในสังขารเป็นเรื่องธรรมดาเป็น อนิจจลักษณะธรรมดาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นทุกข์ทุกขังอริยสัจจังเป็นทุกข์แห่งความจริงอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเนี่ยพุทธเจ้าท่านถึงตรัสบอกไว้ ว่าทุกขังอริยสัจสี่เนี่ยทุกขัง ทุกข์ของเรามันขังอยู่ในตัวเนี่ย ถ้าเราเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งเป็นทางแห่งนิพพาน ถ้าเห็นอนิจจังอย่างแจ่มแจ้งก็เป็นทางนิพพานครับ ถ้าเห็นความเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเรามันก็ เป็นทางแห่งนิพพานคือว่าเห็นจิตนั่นเองเห็นตัวปัญญานั่นเอง เห็นตัวปฏิภาณธนสาร สาระที่เป็นแก่นสารสาระที่เป็นแก่นสารที่จะเราจะพกพาติดตัวไปได้นะ ถ้าเราไม่หาแก่นหาสารไม่หา ทานศีลภาวนาไม่หา ศีล ธรรมกรรมฐานมันก็ไปไม่ได้ นะติดตัวเราไปเลยคือว่าศีลในธรรมในกรรมฐาน กรรมฐานคือการพิจารณาร่างกายไม่ได้ติดเอาในหนังผมขนเล็บฟันหนัง ผมเราโกนมาแล้วทิ้งมาแล้วโกนเองไม่ต้องให้ใครโกนพระนี่ง่ายอยู่ง่าย ไม่ต้องรอให้ใครตัด ไม่ต้องรอให้ใครโกนนะโกนเองปรงเองมีมือ มือไม่ขาดแล้วก็ โกนเอง ปรงเองพระมันต้องทำได้หลายๆอย่าง เย็บผ้าเองปรงผมเอง ทุกอย่างต้องทำได้ เดินธุดงค์เหมือนอนาคาริกนะ ท่านไปด้วยเหมือนหมู่ผึ้งที่ไปหาเกสรดอกไม้ผสมเกสรให้ ญาติโยมพุทธิบริษัททั้งหลายไม่ทำดอกบัวให้ช้ำ ไม่ทำดอกไม้ให้ช้ำ ไปเอาดอกเกสรผสมเกสรจนได้ดอกได้ผลมานะ เป็นหน้าที่ของหมู่แมลงแมลงผึ้งที่ไปผสมเกสรไม่ตั้งใจผสมก็ผสม เพื่อเอาน้ำหวานไปหล่อเลี้ยง เพื่อไปประพฤติปฏิบัติ พระนี่เขาเรียกว่าอนาคาริก เป็นผู้ไม่มีเหย้าไม่มีเรือน ไม่มีที่ผูกพันในสิ่งต่างๆ ตายไปก็ไม่ได้อะไรไป เอาแต่บุญกุศลบ่มีที่ไปได้ ไม่ได้ใครจะยึดมั่น ใครจะผูกมัดองค์นั้นองค์นี้อยู่ที่นี่ที่นั่นที่นี่ไม่ได้ แต่อยู่ด้วยการประพฤติปฏิบัติของพุทธบริษัททั้งหลายนั่นเอง ถ้าเราไม่มีศรัทธาต่อกัน และไม่มีความเชื่อ ความเลื่อมใสต่อกัน มันก็จะแยกเอง น้ำมันกับน้ำจะแยกกัน ไปคนละทิศละทาง น้ำก็ไปส่วนหนึ่ง น้ำมันก็ไปส่วนหนึ่ง นั่น เหมือนร่างกายของเราเนี่ย ความดีความชั่ว มันอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำ อยู่ที่เราทำตัวนะ ถ้าเราทำตัวให้สูง ทำตัวให้มันมีศีล ศีลที่สูง สมาธิ ปัญญาที่สูง เราก็ได้สิ่งที่สูง ที่ปิติความยินดีในศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด มีภูมิใจ มีบวชในออกนอก บวชนอกเข้าใน ถ้ามีการบวชอยู่เรื่อย มีการสมาทานศีลวิรัติอยู่เรื่อย เราก็เป็นผู้ที่ออกบวชนะ บวชในบ้าน เพราะว่าการบวชนี่ไม่ต้องบวชด้วยทาง ทางให้พระบวชอะ บวชใน บวชในคือการมีศีลอพรหมจริยา ปานาทินนา อพรหมจริยา มุสาสุรา บวชในออกนอก ถ้าเราบวชแล้วแล้ว เราก็จะมีจิตใจเป็นบุญ มีกุศล มีบ่มีจิตใจก็เบา ราคะก็น้อย โทสะก็น้อย โมหะก็น้อย จิตใจเราก็จะเป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี ไม่ทอดทิ้งพระพุทธศาสนา พยายามขวนขวายบุญกุศลเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็เป็นผู้ตั้งมั่น ใครไม่ตั้งมั่นเรื่องเขานะ เรื่องของเราคือว่าทำให้ตัวเองให้ตั้งมั่น มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระศาสนา เชื่อมั่นในคำสั่งสอนพุทธเจ้า เชื่อมั่นว่าปฏิบัติดีคือดี ปฏิบัติชั่วคือชั่ว คนจะทำยังไงก็อยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ทำตัวเป็นผู้มีศีลมีธรรม ไม่ใช่แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน ไม่ใช่งั้น เราต้องอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐาน แก่เพราะทำ คน บ้าน บ้านจะดีเพราะมีบ้านช่วย วัดจะดีเพราะมีบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้าน บ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง วัดกับบ้านมันต้องอยู่ด้วยกัน คนจะงามจะงามน้ำใจใช่ใบหน้า ใครจะสวย คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต ถ้าเรารวยศีลรวยทานแล้วมันจะมีบ้านเป็นกระต๊อบที่อยู่พออาศัยได้ก็รวยด้วยศีลทาน ใช่บ้านที่หลังใหญ่ๆ มีเงินมาก มีข้าวของมาก พวกนี้ก็ มี ตายไปแล้วก็ยึดเอา มันก็เป็น เฝ้าอยู่นั้นไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นเรามีพอควร ไม่ต้องไปอิจฉาใคร ต้องพยายามทำตัวเองให้มันมีศีลสมาธิเป็นปัญญา มีความศรัทธากล้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญากล้า พละห้าอินทรีย์พละคือพลังอินทรีย์ความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการ สร้างบุญสร้างบารมีสร้างศรัทธาให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฉะนั้นวันนี้เราก็ มาฟังธรรมะในการประพฤติปฏิบัติในการก่อนที่เราจะสวดมนต์เราก็น้อมบุญกุศล ที่เราได้กระทำได้ประพฤติกระทำในอดีตชาติโน้นที่เคยสร้างมาเคยบำเพ็ญมาจนถึงปัจจุบัน เคยสั่งสมมาเคยทำมาถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ น้อมบุญกุศลที่เราแผ่กระทำมาแผ่ให้บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป ตลอดกาลและนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา ฟังเทศน์ฟังธรรมจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายเป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศล คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้น จงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ ได้สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ